เอาละพี่ซินเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็ไปอยู่กันในเกม Forward Forward for Date Forward Date เกมอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจะแปะชื่อเกมเอาไว้นะละก็คือเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว Phasmophobia แต่จะเป็นเกมแนวแบบมัมมี่เว้ย มัมมี่ตูตันคาเมนนะก็เราจะมา
อ๋อ
โอ้
กันในทีมของมัมมี่นะเห็นได้ว่าข้างหลังนี่จะเป็นพวกนี่เห็นไหมเป็นพวกพีระมิดเป็นพวกมัมมี่หมดเลย แล้วก็ที่นี้ที่น่าสังเกตที่สุดก็คือไอ้ห้องนี้เนี่ยมันมีเหมือนกับว่าให้เราจับมัมมี่มาใส่ซึ่งถ้าหมดนี่ก็คงจะหลายตัวอยู่พอสมควรเลยนะก็วันนี้ก็จะมาทำการล่ามัมมี่กัน X Shot ไงเคยเล่น X Shot หมดมัมมี่ไหมฮะข้าเป็นอะไรไป
<laughs>
<laughs> เวลายิงปืนก็หนักค้างอ่ะ กูจำได้ดีเลยแล้วก็ลูกซองลายมังกรนะหวังว่าจะมีลูกซองลายมังกรให้เราแล้วนะโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยเดี๋ยวเราจะทำการเลือก map ก่อนเลยละกัน map เป็น small medium แล้วก็ใหญ่มากเอาเป็นเล็กๆก่อนไหมเราหามัมมี่แบบเล็กๆก่อนไหม
โอ้
PVP on off <laughs> on off เฮ้ยหรือว่าเราโดนมัมมี่กัดแล้วเรากลายเป็นมัมมี่มาตีเพื่อนวะ
<laughs> เฮ้ยเรา
ใช่เหรอ
เออ
เป็นใครก็
งั้นเราลองปิดก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเราค่อยลองเปิดดูโอเคไหม
โอเค
ว่าตอนนี้เราขอแค่แบบว่าไอ้นั่นก่อนแล้วกันเอ้ย to sharing เราสามารถอ๋อเลือกได้ว่าจะแชร์กับเพื่อนเหรอ
อ๋อแชร์อุปกรณ์กับเพื่อนนะกดแชร์ไปก่อน
อ๋อกดแชร์โอเคมาให้เธอช่วยแชร์สตาร์ทเลยมัมมี่ Return The Rock <laughs> เจอมัมมี่
ผมมี โอ้
The Rock เข้าไป โอ้ตอนนี้เรามาอยู่ในสถานที่น่าจะเป็นเหมือนกับการสำรวจพีระมิดอะไรสักที่หนึ่งนะในเต็นท์เราก็จะมีเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆอ๋อนี่มีกระเป๋าให้เราอ๋อ้
โอ
ถือได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ของใครของมันด้วยนะ
โอ้ไฟฉาย
อุ้ย
คบเพลิง
ไฟมันลุก
มึงว่าอะไรคลาสสิกกว่ากันไฟฉายคบเพลิง
ก็เพิง มีแผนที่ด้วยดิ
<laughs> ว่ะมีแผนที่ว่ะ
โหต้องมีคนนำให้เพื่อนเลย
ถ้ามีคนนำให้เพื่อนเหรอนั่นก็อาจจะเป็นกูแล้วนะเพราะว่าเบเก๋ไม่เคยเล่นเกมนี้
ไม่เคย
นั่นก็
เออ
พลีบูมเองโอ้
โอ้
โหเราไปข้างใต้อย่างนี้เลยอ่ะทุกคน
ไหน
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยมาดูดิ
เอ๊ะ
เออ
โอ้ย
อุ้ย
ตูตันคาแมน ต้องค่อยๆเปิดด้วยนะ
โอ้ยเชี่ย
ยัดเป็ดลมพัดไฟดับ
หมด
เฮ้ยบรรยากาศ
ใช่เลย ใช่เลย
ไม่เห็นสว่างเหมือนในตัวอย่างเลย
จุดไฟได้จุดไฟได้จุดไฟได้พวกเรา
โอ้
อ๋อ
โอ
โห้เยี่ยมเลย
อียิปต์โบราณ
เฮ้ยจะพิ
เขา บอกว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีกับดักด้วยนะ
หมด
โอ้
มันจะมีกับดักในเกมด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนี่ไงเจอแล้วเนี่ย
ระวังเปิดไปก็โดน
เฮ้ยเจอเหรียญนะไม่เอาเหรียญนะ เราต้องเอาเหรียญเปล่า
โว้
เออไอ้โรงใหญ่ๆนี่มันแปลกๆวะ
เฮ้ยมัมมี่รีเทิร์น
อ๋อใช่ใช่มันเอาเหรียญได้ต้องกดนั่งเก็บกดนั่งเก็บ
โอ้ย
นี่ไงตูตันคาเมนอยู่ในนี้เปล่า
ไปเผามันได้ไหมมัมมี่เผามัน
อุ้ยโห ทำไมมัน <laughs> ใครมันเปิดปิดไว้เหี้ยรำคาญ
ฮะอะไรอะ
อะไร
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 อะไรอ่ะ
คำสาปเออ
โดนคำสั่งได้ป่าวะเฮ้ยแอบข้างในได้ป่ะ
แอบได้
เฮ้ยโอ้โห
แอบได้เป็นหนึ่งเดียวกันกับซอมบี้
กูไม่เชื่ออะไรทั้งนั้น
เฮ้ยเอาไว้หลบเบอร์
แน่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 หลบมัมมี่แน่แน่
มันไม่ มันเหมือนให้เราหามีดเลยเพราะมันมีมีดอยู่หลังรถกระบะเฮ้ยเสียงหัวใจเต้น
ฮะ
เฮ้ย
ใช่หัวใจเต้นตรงนี้มันไม้แล้วเนี่ย
หัวใจเต้นตรงนี้ตรงไหนกูไม่เห็นเต้นเลย
เฮ้ยกูไปละ
ที่ผมยืนเนี่ยมันเต้น
อะไรพี่อะไร
กูกลัวเพื่อนมา
หายแล้วหายแล้วไม่เต้นแล้วไม่เต้นแล้ว
อ๋อโอเค อะไรใช่ไหม
มึงเหมือนไอเนี่ยไนโตรในไอ้เหี้ยกูแม่พีระมิดอะมีระวังนะระวังไนโตรนะมึง
ข้างล่างมีอะไรอ่ะ
ข้างหน้ามีอะไร
มีกับดักนี่กับดัก
ไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่เดินตามกูเหรอ
อ่ะพี่อยู่ไหนอ้าวโอเค
อ้าว มองสีชุดไม่ออก
เราเดินตามชนชุดสีเหลืองเขาไว้
ไอ้เชี่ยไฟดับ จุดไฟใหม่ลมมันแรง
โว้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 
โอ้เสียง
เฮ้ยเนี่ยควันข้างหลังอ่ะดูดิ
มันคือควันอะไรวะอาจจะเป็นฝุ่นเฉยๆมั้ง
เอาหายไปละ
ผมเสียงหัวใจเต้นอยู่แล้ว
จุดไฟ
โอ้ย
โอ้
จ้าเอ๋ไปบิดดอจ้าเอ๋ไปบิดดอเฮ้ยฟาโรห์บ้าตรงเนี้ย
โห
เฮ้ยอนุบิสโอ้โหอนุบิสว่ะ
โอ้
เย็ดเป็ดเทศาสตร์ กับดักโบราณ
ไปนี่ไงกับดัก <laughs> หินหินกำลังจะกิ้งทับพี่
โอ้
ไอ้เชี่ย
โอ้ ระวังนะระวังนะกับดักโบราณ อันตราย
อะไรขึ้นแล้ว
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้สีแดงสีแดงแป๊ดเลย
โอ้เซนเซอร์
คืออะไรวะเนี่ย
โอ้อะไร
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นน่ะขอเปิดโลงศพดูก่อนเลย
แมลงเหรอ
โอเคโลงนี้อยู่ได้ทุกคนโลงนี้อยู่ได้
โอ้ โอ้ โอ้นี่มันกับดักสปาร์ตัน
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร
เสียงมันเดินเดิน
เฮ้ยเข้าโอ้ไม่รู้อยากรู้ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้
เฮ้ย ปิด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 หาแม่หาแม่มึงอะ มึงก็ปิดแต่
รีบรีบกดกันเกิน
เสียงอะไรไม่รู้ไม่อยากรู้
เมื่อกี้ผมเห็นเงาดำๆมันจะกำลังจะเขมือบพี่บูม
ลองออกไปดูแป๊บนึง
นี่กูได้ยินเสียงหัวใจอยู่ก็กระตุกกระตักกระตึกกระตัก
เพราะมันปิดไฟฉายกูเองด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เสียงอะไรวะโอ้
โอ้หายแตก
ยคนมา
หายแตกหายแตก
หายแตกหายจอมโลก
หายแตก
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเสียงดังจังอ่ะ
ดับมันดับไฟเรามันดับไฟเราเนี่ยพี่หลุมศพสเปอร์หลุมทีม
หลุมสปาร์ตันดีกว่า
หลุมสปาร์ตัน
เออพวกว่าจะต้องจุดคบเพลิงแถวนี้นะให้แบบมันไม่ดับไง โอ้
อ๋อมาเป็นเสียงเป่าที่นี่เหรอ
มันคือเสียงคำสาปต่างหากวิอนุบิดหันหน้าเข้าหากันอย่ามาแทงกูนะ
มือกับเราเลย
โอ้ฟาโรห์
โอ้โห
เฮ้ย
โอ
โว้คำสาป
้
โบราณ
คำสาปคำสาปคำสาปดำดำ
คำสาปคำสาปคำสาป
คำสาปดำๆอยู่ข้างหน้า
สีดำสีดำ
ถ้าเดินชนจะเป็นอะไรไปเนี่ย
อาจจะตายก็ได้อย่าไปลองดีกว่าไม่รู้จะชุบยังไงด้วยเนี่ย
โอ้
โอ้ปิด
<laughs> อะไรนักหนาแล้วมึงจะปิดทำไมล่ะ
มันมีมัมมี่อยู่ข้างในปิดไว้ก่อน
ไหนฟาโรห์วะ
ไหน
หลวงของเขาวงกตอ่ะ
ไหน ไอ้นี่ไงของใช่ไหม
เฮ้ยนี่ฟาโรห์ป่ะฟาโรห์ป่ะ
โอ้ ฟาโล
ผมว่าต้องมีกับดักแน่ๆ
ใช่เหรอกูว่าไม่ใช่
ผมไม่ใช่นะ
นี่มันทางแรกเรายังไม่เจออะไรเลย
ถ้างั้นเราต้องขึ้นข้างบนเอ้ยไม่ใช่ขึ้นตรงนี้นี่ด้านนี้เรายังไม่ได้ไป
โอ้ เออ
นี่ไงมีแสงด้วย
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ
โอ้ยกับ
โอ้ย
้
ดัก
กับดัก
โอ้โอ้ มันแทงคาถากี่แทงกี่
ยิง
ไอ้ต้องวิ่งไปตรงนั้น
แทงเฮ้ยเชี่ยอะไรวะ
โว้
หายแตกพี่หายแตกหายแตกโอ้ยเอา
โว้อะไรเนี่ย
ไอ้แม่แกต้องมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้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 หน้าเปิดโอ้
ตาย ไอ้พอตายแล้วมันมีให้เลือกระหว่าง
เฮ้ยเออว่ะ
มันมีให้เลือกระหว่างเป็นศัตรูกับเป็นพรรคพวกมันมีสองประตู
เฮ้ย โอ้ กูว่าแล้วไอ้โหมด PVP มันเอาไว้ทำอะไรโหมด PVP ก็คือตายไปแล้วได้กลายเป็นมัมมี่นั่นเอง <laughs> เอ้กูเข้าใจอย่างดีแล้วเมื่อกี้พวกมึงเข้าไปโคตรโง่เลย รู้ว่ามันมีหนามแทงมึงยังจะวิ่งตรงไป
ไม่นึกว่าจะมีอะไรให้เก็บอ่ะเมื่อกี้มันเหมือนมีศพมีอะไรสักอย่างวางอยู่
ศพเราเหรอ
ใช่ผม
<laughs> ศพเราอะดิ เฮ้ยสุ่มใหม่ดันใหม่เลยอ่ะ
โอ
โอ้
้
ให้ดันใหม่เลยเหรอวะเนี่ยเฮียกลัวไฟฉายอะไรสัตว์ทีนี้
ใครใครเอากล้องไปบ้าง
พี่เอากล้องไปเอาไปให้หมดทุกคนเลยก็ได้มั้งแล้วถือคบเพลิงคนเดียวก็พอ
ผม ผมไม่ถือคบเพลิงอ่ะเดี๋ยวผมคนเดียวถือกล้องเหรอ
โอเคโอเค โอ้โหนี่แมปเล็กแล้ว น่าจะเล็กแล้วแหละเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยเราต้องเดินตรงเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บก็ ไม่เข้าใจ <laughs> ตรงเข้าไปแล้วก็ไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นแหละเฮ้ยมึงดูลิงบาบู
ใช่ ไหนพี่ลิง
ไหนวะ
<laughs> เจอมัมมี่ลิงแน่มึง
<laughs>
<laughs> มัมมี่ลิงมีไข่ด้วย <laughs> ไข่ลิง โอ้สยองขวัญกว่าเดิมไอ้เชี่ยของจีนมาเนี่ย
โอ้
โอ้
จริงก็มีมัมมี่เหมือนกันนะมึงเราจะไม่เจอพวกอะไรไล่ล่าเลยอะนอกจากควันดำๆอะอาจจะมีอะไรดีกว่านี้
เนี่ยแล้วก็เสียงหัวใจเต้นตึกตึก
ใช่
โอ้นี่
โอ
เฮ้ยอ้นุบิสว่ะเย็ดเป็ดเท่มาก
ตูด
มันเหลือคาถาที่ตีหัวแล้วตายแล้วล่ะกูว่านะ ไอ้เกมเฮียนี่มันจะเงียบเกินไปแล้วนะ
บทจะสงบก็สงบสงบไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
อุ้ยมีทางลงไปอีกบ้าบอต้องลงไปแล้วล่ะอย่าง
โอ้ไปอีก
เฮ้ย
งี้
มีสีฟ้าด้วย
อ๋อยังไม่ทันได้เปิดประตูเองยังไม่ทันได้บิกินเลยกดค้างเอาไว้นะ
ดึงเอาไว้อย่าบอกนะว่าเข้าได้คนเดียว
ก็เข้าได้หลายคนอยู่แล้วจะเข้าได้คนเดียวได้ยังไง
เผื่อมันแบบต้องมีคนดึงเอาไว้
สวิตช์อะไรวะ ลากขึ้นเลยเจออะไรกดลากให้หมด
แอบตรงกับหลังกำแพงกันเดี๋ยวเผื่อเป็นกับดัก
เฮ้ยโอ้นี่ไงเก็บเงินตู่ตันคาเมนต้องไม่พอใจแน่ๆตรงนี้มีกับดักโบราณฮึบ ฮึบล่อลวงล่อหลอกโดนทับตายอย่านะ
<laughs>
ไม่ลงมาใช่ไหม
โอ
โอเคไม่ลงมา
<laughs> ไม่ลงไม่ลง
้
ไม่ลงมากวนตีนมีกวนตีน เชี่ยแม่ง <laughs> แม่งเอ้ยหนังมัมมี่ยังไม่เป็นอย่างขนาดนี้เลยนะเอาทางตันเนอะ
โอ้ไม่จริง
หรือผลักไปได้ประตูลับไม่มีประตูลับใดทั้งสิ้นเฮ้ยขากลับระวังนะ
โอ้
<laughs> ขากลับระวังแบนนะรีบไปแล้วฮึบ
เนี่ยข้างหน้ามีสีแดงเหรอโอ้โหนี่กับไอ้กับดักแน่นอนดู
เออ
ข้างบน
เหมือนตัวอะไรจะโอ้โห
ไอ้เชี่ย
เฮียนั่นไง
วัดไหม
ใบบิดโกนยินเล็ต1 2 3อะไรพี่
เคิร์ด
ควัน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 
ข้างหลัง
1 2 3วิ่งโอ้โหปาดหน้าไปหนึ่งที
อาจจะต้องดึงสวิตช์แล้วนะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ดึงให้ฮึบฮึบ
โอ้ไปเลย
โอเค พี่กำลังจะดึงปีกกับดักเดียวนี้แหละ เรียบร้อยทุกคนกับดัก
ไม่ไป
ไม่เห็นปิดเลย
เฮ้ยมันมีสองปุ่มเดี๋ยวผมไปดึงอีกปุ่มนึง
เออไปดึงอีกปุ่มหนึ่งไปเดี๋ยวพี่ดึงปุ่มนี้ให้
ผมดึงแล้วสุดแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่ดึงเดี๋ยวพี่ดึง อ๋อมันคือกับดักอันนี้เหรอเรียบร้อยกับดักหยุด ฮะ
โอ้
ฮะ
ไม่มีอะไรอยู่ทั้งนั้นแหละ
ข้างหน้ามีอะไรอีกไหมบูมลองไปดูดิ
ข้างหน้ามันมีเหมือนเป็นหนามเว้ยเหมือนเป็นหนามพุ่งขึ้นมาบนพื้นน่ะ แล้วก็มีเหมือนสวิตช์อะไรสักอย่างอยู่นี่มันมีอะไรเนี่ย เลโทเดเคง โอฟิลิส
หรือว่าต้องดึงสองสวิตช์เพื่อเปิดประตูอะ
ไม่รู้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
what
ระวังนะต้องเป็นกับดักน้ำไม่ใช่
เฮ้ย มึงว่าใช่ไหม
กระโดดเข้าไปกูว่านี่แหละตูตันคาเมน
โอ้นี่ของที่เราหา
โอ้
เจอแล้วเจอของแล้วเจอของแล้วเอาไปดิ
เจอแล้ว
โอเค
ว้าวว้าวว้าว
เชี่ยอะไรวะ
อะไรวะ
โมโห ที่นี่โมโหต้องรีบออก
เราขโมยของมันเราขโมยของมัน
ที่นี่จะหลบแล้ว
ไปเราต้องรีบไป ฮึบ ฮึบ
ปึ๊บ
ฮึบ
ปึ๊บ
ฮึบ ฮึบ
ปึ๊บ
ฮึบ
ปึ๊บ
ฮึบโอเค
ทำไมฮึบมีแต่เสียงชิบชักเชือน
โอเคขากลับทางไหน
ทางนี้หรือเปล่าอ้าวถูกปิดไปแล้ว
มา เรียบร้อยแล้ว The Battle Begin
หรือว่า
ตามสูตรเป๊ะเลย
ต้องดึง
ดึงอะไร ไอ้ มัมมี่ return มัมมี่ return มัมมี่ return
ครับ
โว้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 
โอ้ ทำไงอะทำไงทำไง
ไอ้เผามัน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 ได้ไหมเผามัน
ไอ้ return มัมมี่ return
ผมจะเผามัน เผามันไม่ได้
ไปโลกกับดักมาโดนมันโอ้ยเจ้า โอ้ยอย่างนี้กูต้องเข้าร่วมกับองค์ฟาโรห์มาฆ่าพวกมึงนั่นแหละ
ไม่จริง
เข้าร่วมกับองค์ฟาโรห์
วิ่งให้ทางตัน
ทางตันพี่ทางตัน
เฮ้ยอุ้ย
ไม่จริง
กูกลายเป็นองค์ฟาโรห์
ไม่จริง
กูกลายเป็นฟาโรห์แล้วมึง
โอ้ไปละไปเก็บวิ่งมา
ไม่จริง
องค์ฟาโรห์มาแล้ว
เฮ้ยแล้วกูคนเดียวอ่ะกูไม่อยากอยู่คนเดียว
พี่
เชี่ยมึงกูคนลุก
ปกป้ องผู้บุกรุก ป้องกันผู้บุกรุกดูนี่
โอ้นี่ใครนี่พี่บุ๋ม
นี่พี่เอง ป้องกัน
ช่วยทำอะไรสักอย่างได้ไหม ใครก็ได
เฮ้ยมัมมี่เต็มเลย
้
มัมมี่ return
ช่วยด้วย
อะไรช่วยอะไรมึงอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวกูมาช่วยมึงมา
พี่อยู่ไหนพี่
หากูไม่เจอหรอกไม่บอกอะไรทั้งนั้นแหละ
ผมมาช่วย
มัมมี่ มัมมี่ return
เฮียเนี่ย
มัมมี่ return มัมมี่ return ไอ้พี่มึงตายกูจะฆ่ามึง The Mummy return return return
นี่มึงอ่ะ
ขออยู่ด้วยเลยขออยู่ด้วย
โอ้ no no
ตัวตะลุมาพ่อ
พี่เดี๋ยวกูพาแอบ
เฮียนี่เรื่องตลกเออ
มันอยู่ตรงนี้ครับหัวหน้า ไอ้เหี้ยนี่อยู่นี่
เรื่องหัวใจกูไอ้เฮียนี่
ไอ้เหี้ยนี่อยู่นี่ครับหัวหน้ามันแอบอยู่หลังเพื่อนผมอ๋อเป็นเพราะเราปิด PVP กันแน่เลย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ปิด PVP กัน
พี่ พี่บุ๋มเลือกสีแดง
เฮ้ยพี่เหลือสีแดงพี่กลายเป็นมัมมี่รีเทิร์นอยู่เนี่ย
โอ้นี่คือพวกกูเหรอมึงเป็นพวกกูมุม
ใช่กูเป็นพวกมึงกูบังไอ้นี่ไงกูบังโลงให้มึงพี่บังโลงศพอ่ะ
โอ้ โอเคโอเคโอเค
เหมือนเอ็กช็อตไงที่บังไงบังไม่ให้เข้า
บังลง
ไม่เป็นหนึ่งเดียว
เฮ้ยกี่คนเนี่ย
ไม่มีคนต้องเรียกกูว่าตนเท่านั้นพี่ไปดิไปเดินไปเดินไปเดิน
โอเคไปเดินไปเดินไปเดิน
เหลือแค่มึงแล้วเดี๋ยวพวกกูเดินตามให้ พวกกูอาจจะตีมัมมี่ด้วยกันได้นะ
มันอ๋อ ตัวผมสีฟ้ามองเห็นของทุกอย่างที่ในแมปเลยให้พี่พีเก็บ
โอ๊ยอันนั้นนั่นกู
พี่โตมาพี่โต
นั่นกูนั่นกูนั่นกูไอพี่นั่นกู
ไหน
<laughs> ไม่
<laughs>
<laughs>
มัมมี่เกเร
<laughs>
อยู่ไหนแล้วเพิ่งกลายเป็นมัมมี่มานี่มันก๊อปปี้เอ็กช็อตมาแท้ๆเลยนะเนี่ย กลายเป็นมัมมี่ตีเพื่อนได้มึงตลกมากไหมวะโอเคพี่ซินเบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับเกม
โอ้กลายเป็นคนเลย
Phasmophobia มัมมี่ของเรานั้นเราเอาเป็น part เลยได้ไหมเพราะกูว่าเรายังไม่สำเร็จวิชาในเกมนี้เลยวะ
โอ
โอ
้
น่าจะดีนะกู้ อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่ามันจบแล้วมันจะเป็นยังไงวะเข้าใจไหมเราอาจจะกูว่าไอ้พวกนี้อาจจะไม่ได้มีไว้ขังมัมมี่นะแต่มีไว้ขังไอ้นั่นน่ะไอ้พวกของเราที่เราเก็บมาได้อะ
โอ้
อ๋อ
น่าจะเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยเราเป็นพวกแบบสำรวจพวกทรัพยากรมีค่าภายในสุสานอะไรประมาณนั้นแหละแล้วก็เสือกไปเจอคำสาปโง่ๆนะเกมมันคงจะเป็นอย่างนั้นแน่ๆเชื่อไหมกูเชื่อ
ของแต่ละชิ้น
กูเชื่อนะ
ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันใครบ่าวบูบิซินและเบกิตต้องขอบคุณขอบใจกับแต่ thank you นะจุดนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV หรือช่องนะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะไว้เจอกัน part หน้าบ๊ายบายจ้า